คือจริงๆแล้วเราประสบอุบัติเหตุเนี่ยสองรอบติดๆกันเลย ค่ะ ก็ทำให้แบบว่า <laughs> เงินเก็บที่เรามีอ่ะเราก็ต้องแบบเอามาจ่ายค่าซ่อมรถทั้งของรถตัวเองแล้วก็รถคนอื่น ช่วงที่เรา คลอดอะไรเงี้ยเราก็ต้องหาเงิน เพื่อที่จะมา support ตัวเองในการที่แบบเข้าโรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยค่าใช้จ่ายมัน ค่อนข้างสูงขึ้น แล้วเราก็เริ่มไปกด บัตรเครดิตออกมาใช้ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่า ชักหน้าไม่ถึงหลังใช่ สถาบันการเงินทั้งธนาคาร เราจะต้องรีไฟแนนซ์รถนะอะไรเงี้ยเพื่อที่จะเอาเงินก้อนบางอย่างบางส่วนน่ะที่เราได้มา เอามาบริหารจัดการในครอบครัว ก็มีคือช่วงที่เราวิ่งงาน ทางอีสานเนาะเราก็แบบไปจีบลูกค้าคือไปขอเช่าปั๊มมาแหละมาเป็น พี ที ราคานี้ลูกค้าคือเหมือนกับว่า ชักชวนเชิญชวนเขาก็แบบเหมือนเหมือน เหมือนจะชวนชวนเราว่าเฮ้ยมาลงทุนตรงนี้นะเราได้เหมือนเป็นเงินออมอะไรเงี้ยเอาเงินเก็บอะมาลงตรงนี้เพื่อที่จะ ต่อยอด ไอ้เราก็แบบตอนแรกก็ใจแข็ง ไปเจอบ่อยเข้า <laughs> บ่อยเข้าเนี่ยได้อีกแล้ววันนี้ได้อีกแล้วนะอะไรเงี้ยเออเห็นคือเงินเข้าเป็นรายวันเออเราเห็นเฮ้ยได้จริงๆเหรอได้จริงๆมั้งอะไรเงี้ยลูกค้าเราก็คุยกันมาถึงขนาดแบบเรียกพ่อเรียกแม่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคุยกับลูกค้าแบบกันเอง ก็เลยร่วมลงทุนไปแสนกว่าบาท ก็คือเหมือนที่บ้านอย่างเงี้ยพ่อ เริ่มแบบแกอายุมากละ สายตาแกจะเริ่มผ้ามัว คือแม่โทรมาบอกแบบว่าคือแกไม่ยอมไปหาหมอเป็นคนดื้อคนดื้อแบบว่าเอาเอาพวกเอาอาหารไปให้อย่างเงี้ยแกต้องแบบคลำ มันทำให้เรารู้สึก ร้องไห้ เสียใจว่าทำไม จะบอกว่าไงดี ทำไมไม่ยอมรักษาตัวเอง อะไรเงี้ยให้อยู่เป็นเพื่อนหลาน นานๆอะไรเงี้ยกว่าจะแบบ ให้แกแบบตัดสินใจว่าเอ้ยมันไม่ใช่ภาระนะ ให้ไปหาหมอเถอะไม่มีเดี๋ยวจะหาให้อะไรเงี้ยอืม ก็ก็เหนื่อย คือเหมือนกับอ่ะเรื่องงานเนาะมันก็หนักนิดนึงละเราก็จะแบ่งมันไว้ตรงนั้น คือเรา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 อยู่หน้างานตลอดเราคอย support ลูกค้าตลอดเนาะเราต้องรักษา เค พี ไอ ตัวเองยอดตัวเองคือเราต้องปิดได้เราต้องทำให้ได้ แล้วปัญหาชีวิตก็มี เรื่องการเงินก็เป็นเรื่องสำคัญในการใช้ชีวิตเนาะ มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเฮ้ยทุกอย่าง มันอยู่ที่เราคนเดียว เราทำยังไงเราถึงจะแบบ ลุกขึ้นมาให้ทุกอย่างมันดีขึ้นคือมันแบบ ทุกอย่าง ระเบิดมาเลย ก็คือยอมรับว่าก่อนหน้าเราก็ไม่ได้แบบสนใจเรื่องการใช้จ่ายเนาะพอเราเข้ามาใน Noburo เราอยากให้มันเห็นผล ผลตอบรับที่ดีแล้วก็เร็วเร็วที่สุดอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบไม่ได้ละ ฉันจะต้องบังคับตัวเอง ฉันจะต้องงดต้องลดต้องเลิกอย่างน้อยก็วันละแก้วและจะไม่ดื่มวันวันหยุดวันหยุดทำงานจะไม่กินกินแค่วันทำงานก็แบบขับรถไปก็ดื่มไปอะไรเงี้ย ก็ love ที่สุดก็คือ จาก Noburo ให้ step ขั้นตอนการบริหารจัดการเนาะมันทำให้เราคิดว่าเฮ้ย การการจัดการมันก็ไม่ใช่เรื่องเรื่องยากเลยนะที่เราเอาเนื้อหา หรือว่าบทเรียนที่ เราจะต้องเอามาดูว่าเฮ้ยนี่เรามีเท่าไหร่นี่เรามีอะไรบ้าง นี่อันไหนที่เราต้องจ่ายก่อนนี่อันไหนที่เราจะต้องพักไว้อะไรเงี้ย ก็คืออยากให้ เพื่อนๆเขา จะเรียกว่าอะไรนะ รีโนเวท <laughs> ปรับปรุงตัวเองหรือว่าคิดใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่ กับความคิดของตัวเองเนาะมันจะได้แบบว่าคือให้มองไปข้างหน้าให้มองไปถึงอนาคตให้มองถึงคนที่เราดูแลเขาถ้าเราไม่มีหนี้เราก็จะมีความสุขกับการใช้ชีวิตกับการทำงาน เราจะทำอะไรเราก็ไม่ต้องแบบมีเรื่องอะไรที่ต้องวิตกกังวลเนาะบางทีมันเหมือนเป็นปัญหาเลยนะ เรื่องหนี้เป็นปัญหาที่ทำให้การใช้ชีวิตทุกคนทุกวันนี้ คืออย่างข่าวอะฆ่าตัวเองตายมีเงินให้ก้อนนึง แต่คือตัวเองแบบมีหนี้สินอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบ รู้สึกหดหู่เราก็ไม่อยากให้ทุกคนเป็นแบบนั้น